สวัสดีครับผมจากร้าน โอ ซี มิวสิค นะครับ เรามาพูดถึงปัญหา Floyd Rose นะครับ เป็นปัญหาที่ถามกันมาเยอะ SET UP Floyd Rose นะครับ มันมีปัญหาก็คือเพี้ยนแน่นอนจะเพี้ยนสูง เพี้ยนต่ำ เพี้ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมบอกให้เลยว่า ลองไปเซตกันเองดูได้นะครับ เป็นเป็นมันมันจะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่าย เพราะว่าปัญหาแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับหนึ่งมันปัญหาปัญหามันมันจุกจิกหลายอย่าง Floyd Rose เนี่ย หนึ่งคือการใส่สาย บางคนก็ใส่สาย เบี้ยวไปเบี้ยวมาพับไปพับมานะครับ อันเนี้ยต้องใส่สายให้ดีๆ พยายามใส่สายให้ตรงก่อน สองคุณภาพสาย สามคุณภาพยอง สี่ คุณภาพสปริง นะครับ สปริงก็ต้องมีคุณภาพด้วย การใส่สปริงเนี่ยจะใส่เอียงใส่ตรงนี่แล้วแต่นะครับ ตามสบายเลย นะครับ ขอให้ขอให้เซ็ตแล้วไม่เพี้ยนก็พอ ห้า ห้านี่สำคัญสุดคือเราต้องรู้จักกีตาร์เรา บางคนเนี่ย กีตาร์บางตัวเนี่ยมันมันไม่ได้ทุกตัวนะครับ คือคือบางทีเนี่ยบางตัวเนี่ยโยกจมได้ กดจมอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วดีดกลับมาตรง แต่บางตัวเนี่ย กดจมดีดกลับมาเพี้ยน นะครับ บางตัวเพี้ยนสูงบางตัวเพี้ยนต่ำบางตัวต้องช่วยมันนะครับ คือกดแล้วบางทีดีดกลับมาปุ๊บเพี้ยนสูงพอกดเบาๆอีกทีนึงกลับมาตรง ปัญหามันอาจจะมีจากดังเรื่องตัวเสา ที่เป็นรอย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 เขาเรียกอะไร มีรอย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 จิกนะครับมันมันอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเรียบแล้ว นะนั่นคือหนึ่งสองการตั้งสายเนี่ย อันนี้ผมตั้ง E flat นะครับ ส่วนมากแล้วพอเราตั้งสายเนี่ยเราจะเราจะนอนกีตาร์ตั้งกัน Floyd Rose นะครับ ถ้านอนตั้งเนี่ย เป็นแบบนี้ แต่พอถ้าเอายืนตั้ง นะครับเดี๋ยวยืนให้ดู ถ้าเรายืนแบบสมมติว่าสรีระเราเล่น Floyd Rose ก็จะเปลี่ยนไปอีกนะ ค่าจะเปลี่ยนอยู่นิดนึง นะครับเดี๋ยวดู เห็นนะค่าจะเริ่มจะเริ่มวิ่ง เห็นนะ ค่าจะวิ่งเห็นนะค่าจะวิ่งก่อนนะครับ คือตั้งสาย Floyd Rose เนี่ยพยายามยืนตั้ง หรือตั้งในลักษณะที่เรายืนเล่น อย่านอนถ้านอนปุ๊บเนี่ยมันจะดูสูงสูงพอเราตั้งพอเราเล่นคันโยกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเพี้ยนสูง ให้ยืนลักษณะยืนเอาเลือกยืนเอาเลยนะครับ เนี่ยอย่างผมผมกดจม ลักษณะการเล่นก็เหมือนกัน เราเป็นคนโยกแค่ไหน เพราะว่าเราอย่าลืมว่า Floyd Rose มันลอยอยู่นะครับ Floyd Rose นี่คือมันเป็นเสาที่ที่ใช้หย่องไปเกาะแล้วลอยอยู่ ทีเนี้ย เราต้องรู้จักสปริงของเรา ค่าของสปริงเราที่มันสามารถคือแรงดึงแรงแรงแรงต้านของมันเนี่ย มันมีแรงดึงแรงดึงตีกลับเนี่ยอยู่ที่ประมาณไหน นะครับค่าของสปริงเราก็ต้องประมาณของมันถูกแรงมือเราที่เราเล่นคันโยกเนี่ย เราต้องรู้ตัวเองว่าเราเล่น โยกนิดเดียวหรือเปล่าเราแม่งทิ้งบอมบ่อย ต้องรู้ตัวเองก่อนนะครับถ้าเราเป็นคนที่เล่นหางเสียงพอก็ต้องตั้งสปริงอีกแบบหนึ่งอาจจะไม่ต้องตั้งเยอะ นะตั้งน้อยหน่อยเพื่อเราใช้แค่หางเสียงนะครับการตั้งสปริงเนี่ยตรงนี้คนคนเล่นต้องรู้จักตัวเองก่อนต้องรู้ก่อนนะครับ บางทีไปให้ช่างเซตอย่างเอามาเอาไม้ผมเซตเนี่ยถ้าใครเอาไม้ผมเซตเนี่ยแน่นอนผมทิ้ง bomb แน่ผมกดอย่างนี้แน่เพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นคันโยกคือเหยียบเลย นะครับเหยียบแล้วผมเล่นหนักแล้วผมจะรู้ว่าถ้าเล่นอย่างเงี้ยถ้าผมตั้งสปริงแบบเนี้ยไปสักพักหนึ่งเนี่ย ถ้าผมเล่นเพลงเบาๆช้าๆเนี่ยผมจะหาจังหวะที่โยกอีกทีหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดเราเราเราตั้งสปริงตึง แล้วเราไม่ได้ไม่ได้โยกเลยเนี่ย พอเราเล่นไปสักพักเนี่ยค่าสปริงค่าค่าความ ความความดึงแรงดึงสปริงเนี่ยมันจะต้อง มีการดึงกลับ นะถ้าเราไม่มีการโยกเลยเนี่ยมันจะมีการดึงกลับแล้วมันจะทำให้ค่าตัวโน้ตสูงขึ้นมานิดนึง นะครับมันเป็นปกตินั่นแหละธรรมดาของเหล็กของสปริงความยืดหยุ่นอะไรเงี้ยของสายด้วยอะไรด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ฝากกันไว้การ set up ไม่มีอะไรมากนะ set up Floyd Rose จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจุกจิกที่ที่ที่เจ้าตัวต้องเป็นคนแก้นะครับถ้าให้ช่างแก้เนี่ยผมกล้าบอกได้เลยว่า ยังไงก็ไม่จบ <laughs> ยังไงก็ไม่จบผมอาจจะทำให้จบได้สำหรับคนที่เล่นคล้ายกันกับผมนะครับคนที่มาเล่นคล้ายๆกันเนี่ยอาจจะทำให้จบได้ แต่ว่าคนที่บางคนที่เล่นเดี๋ยวบอมบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างเงี้ยมันคือลักษณะการเล่นคนแล้วก็เพลงที่เล่นเนี่ยมันก็ต่างกัน นะครับแต่การตั้งสปริงโดยส่วนใหญ่ถ้าผมตั้งเองเนี่ยผมจะตั้งแนวตรง แต่ว่าจะตั้งเฉียงก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าจริงๆของผมผมเนี่ยผมจะตั้งตรง แล้วก็การโยกของผมเนี่ยก็คือจะเหยียบเลยผมจะขึ้นไปเหยียบเลยเกือบทุกตัวที่ผมเล่นนะครับของผมเองนะผมจะเหยียบเลยเหยียบได้อะไรได้คือกดได้ดึงได้ถ้าเป็นถ้าเป็นอันที่ดึงก็ต้องดึงได้ ดึงถอยหลังได้กดหน้าได้ คือค่อนข้างจะเล่นจะจะกดหนัก เพราะฉะนั้นของผมก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของ ของเนี่ยความความเพี้ยนเท่าไหร่ แต่ถามว่ามันจะวิ่งกลับมาจนเป๊ะแบบเนี่ยกลับมาจนเป๊ะแบบเป๊ะแป๊กๆเลยไหมไม่หรอกครับเพราะว่าสายเนี่ยพอมันถูกดึงถูกยืดมากๆตอนที่เราเล่นมากๆเนี่ยวันหนึ่งมันก็ถูกยืดสัก สี่ห้าเพลงเนี่ยมันก็เริ่มไปแล้วสายพวกสายสายสายเนี่ยนะครับอย่างนี้ของผมมันขึ้นสนิมด้วยเมื่อกี้สายมันเก่าพอเล่นมากๆมันเริ่มยืดตัวมันก็ตามธรรมดาของสายที่มันจะยืดยืดยืดหยุ่นนะครับมันจะไม่เป๊ะกลับมาดีจาก E กลับมา E หรอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อาจจะมีเหลื่อมนิดๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปซีเรียสมันนะถ้ามันเหลื่อมนิดๆเหลื่อมเหลื่อมนิดๆอย่างเงี้ยอ่านิดเดียวอย่างเงี้ยช่างมันเถอะ เพราะว่ามันเป็นค่าของมันอยู่แล้ว คือไม่มีตัวไหนที่ดีกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะ เพราะฉะนั้นสตีฟไวเอออะไรเออเขาคงไม่เปลี่ยนกีตาร์บ่อยๆเวลาเล่นบนเวทีหรอกครับพอเขาโยกแล้วมันก็ต้องมีค่าความเพี้ยนตรงนี้เกิดขึ้น จะกีตาร์ระดับโลกจะอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมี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 ค่าความเพี้ยนตรงนี้อยู่นิดนึงอยู่อยู่เสมอ นะครับโอเค ฝากกันไว้ set up ง่ายๆนะครับวิธีเอาขึ้นก็เอาขึ้นลงตรงนี้ได้เลยไม่ต้องมาวุ่นวายเหมือนเอ่อ ยองวินเทจหกเสาที่ว่าต้องมานั่งวัด radius อะไรเพราะว่าส่วนมากของของ Floyd Rose เนี่ยเขาจะให้มาอยู่แล้ว ยกเว้นใครที่ไปเปลี่ยนตัวนี้นะครับใครที่ไปเปลี่ยนตัวนี้ระวังให้ดี ไอตัวเนี้ยมันจะมีค่าหนึ่งสองสาม แค่นั้นนะครับ ฝั่งนี้ก็หนึ่งสองสามมันจะมันจะมันมันจะเป็นคู่ของมันหนึ่งสองและสาม แค่นั้นเองเวลาเราซื้อดูดูให้ดีว่าเราขาดสายไหน ถ้าเกิดสายนี้เราเสีย แต่เราไปเอาเลขสามไปใส่สายเนี้ยตรงเนี้ยมันจะโด่งขึ้นมาบางตัวเห็นชัดเลย มันจะโด่งขึ้นสายหนึ่งจะโด่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็ก็ก็เวลาใครไปซื้อเปลี่ยนก็ระวังด้วยนะครับ Floyd Rose เรื่องของ Floyd Rose ตรงนี้ เอาขึ้น touching สูงต่ำเอาขึ้นที่เสาตรงนี้ได้เลย นะครับ ส่วนสปริง ถ้ามันถ้าเราเซตแล้ว เราโยก E มันเพี้ยนสูง นะครับได้ตั้ง E เสร็จแล้วพอโยกเสร็จแล้วเพี้ยนสูง เราดึงสปริงถอยออกมา ดึงทั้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 งที่มันทั้งที่มันยังเพี้ยนนั่นแหละดึงออกมานิดนึงแล้วตั้งใหม่ ถ้ามันเพี้ยนต่ำก็ดันเข้าไปแค่นั้นเอง โอเคขอบคุณครับ จากร้าน โอ ซี มิวสิค นะครับ แล้วไงลองสอบถามได้นะครับ ว่าตั้งยังไงอะไรอีกทีหนึ่งเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันจะมีค่าความจุกจิกที่ต่างกัน ขอบคุณครับ